สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะใช่ไหมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะวัน ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้านะครับ เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ผมพาทุกท่านมาดูช่างติดประตูสแตนเลสเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็หลังคาโรงจอดรถก็เสร็จแล้ว ประตูสแตนเลสก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สวยงามสวยงามมากนะครับ ประตูสแตนเลสกว้างห้าเมตรสามสิบนะครับ บ้านหลังนี้ได้ที่ห้าเมตรสามสิบแต่จริงๆตั้งไว้ที่สี่เมตรเก้าสิบแต่พอพอทำจริงแล้วได้ที่ห้าเมตรสามสิบเพราะนั้นรถเข้าคู่สองคันได้สบายมากเลยนะครับถอยเข้าแบบไม่ต้องโยกเลยนะครับ สบายมาก เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมข้างใน ชั้นล่างนะครับ เพราะชั้นบนก็ยังไม่มีอะไร ผมจะพาทุกท่านไปดูข้างในว่า วันที่เข้าตกแต่งกับถึงวันนี้วันที่เริ่มตกแต่งกับวันนี้น่าจะประมาณสัก ห้าหกเจ็ดวันแล้วนะครับ ว่างานถึงไหนแล้วนะครับ บ้านหลังนี้จะตกแต่งอยู่ไม่น่าเกิน สามสิบ วันนับจากวันนี้ไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจลองเข้ามาดูได้ทุกวันเลยนะครับกำลังตกแต่งนะครับ วันนี้ติดประตูสแตนเลสเสร็จ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นะฮะสวยงามมากเลยนะครับ ประตูสแตนเลสสวยงามมากเลยนะครับ ผมให้ดู กว้าง ครับสวยงามมากเลยครับ ติดประตูขึ้นมาแล้วทำให้บ้านหรูขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองมองที่กำลังรอตัดสินใจนะครับ ลองลองดูเลยนะครับ หลังนี้ ไม่นานครับ ผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้ไม่นานนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินเข้ามาชม ขอให้ทุกท่านขับรถเข้ามาชมทำเล ได้เลยนะครับ ความปลอดภัยหมู่บ้านนี้ก็ โอ้ค่อนข้างค่อนข้างเข้มงวดมากเลยนะครับ ใครที่ต้องการความปลอดภัยมากๆเนี่ย หมู่บ้านเนี้ย ได้เลยนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับได้เลย หมู่บ้านวรารมณ์นะครับ เฟสสองซอยห้าสิบหกบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดสองนะครับยี่สิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดสองเข้ามา มีอีกหลังหนึ่งนะที่สุดนะครับ หลังนี้ไม่สุดนะครับ ลองลองหลังสุดท้ายนะครับ ลองหลังริม เดี๋ยวผมจะพาไปดูงานฝ้านิดนึงนะครับ วันนี้ประตูสแตนเลสเสร็จนะครับ หลังคาเสร็จเทพื้นลงจอดรถเสร็จก็เหลือปูกระเบื้อง แล้วก็ไปดูไล่ภายในนะครับ เห็นไหมฮะกว้างมากเลยนะครับ ประตูกว้างมากเลยนะครับ ห้าเมตรสามสิบ รถเข้าได้สบายสบายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถฟอร์จูเนอร์รถเก๋งเนี่ยสบายสบายรถกระบะก็สบายเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ด้านข้างเราก็จะปรับเทใหม่นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะปรับเทและปูกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินข้างในนะครับ ปึ๊บ โอ้ ฝ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือทาสีนะครับเปลี่ยนฝ้าใหม่นะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ใส่ดาวไลท์นะครับตรงที่มองเห็นนั้นคือ แผงนั้นทุบออกเพื่อขยายห้องโถงให้กว้างนะครับให้ใหญ่ นะครับแล้วก็เหลือเทนะครับ เหลือเท วันนี้จะให้ดูฝ้านะครับฝ้าเสร็จแล้ว แผงนี้จะทุบออกนะครับแผงนี้ทุบออกแล้วก็ก่อเบิ้ลตรงนี้นะครับ ก่อใหม่ เพราะว่าตรงนี้เป็นห้องน้ำจะทำห้องน้ำใหญ่ๆเลยนะครับ จะทำห้องน้ำใหญ่ๆห้องน้ำประตูทางเข้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำใหญ่เลยตรงนี้ก็เป็นบริเวณครัวที่จะทำใหม่นะครับ นะครับเป็นบริเวณครัวที่ทำใหม่ก็ก่อ ก่อแผงนี้นะครับแล้วก็ใส่ประตูก่อแผงนี้ก่อแผงนี้ทำซิงค์อยู่ตรงนี้นะครับครัวก็นี่เลยก็ใช่หมดเลยครับเนี่ย พื้นที่ครัวทั้งหมดเลยครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเป็นพื้นที่ครัวใหญ่มากนะครับผมทำเป็นพื้นที่ครัว ทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องอีกหนึ่งห้องนะครับตรงนี้ทำเป็นห้องอีกหนึ่งห้อง ก็ ก่อตรงนี้ใส่หน้าต่างก่อตรงนี้ใส่หน้าต่างนะครับก็จะเป็นหนึ่งห้อง นะครับ วันนี้จะให้ชมเป็นประตูสแตนเลสนะครับวันนี้ ช่างมาติดตั้งเสร็จไปเมื่อกี้ผมก็เลยมามาถ่ายนิดนึงนะครับ ประตูสแตนเลสสวยงามมากเลยนะครับ กว้างมากๆเลยห้าเมตรสามสิบ ใส่แล้วเข้ามาบ้านหรูเลยนะครับทำให้บ้านหรูเลยนะครับ ติดเสร็จแล้วบ้านหรูเลยนะครับสวยงามมากเลย อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเลยครับประตูสแตนเลส รับกับหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับรับกับหลังคาทรงโมเดิร์น สวยงามมากเลยนะครับ หลังนี้ยังว่างอยู่นะครับท่านผู้ชมหลังนี้ยังว่างอยู่นะครับ สามารถเข้ามาชมได้ตลอดเวลาเลยนะครับอยู่ระหว่างตกแต่งนะครับ อยู่ระหว่างตกแต่ง หลังนี้ตั้งขายที่สามล้านเก้าแสนบาทนะครับสามล้านเก้าแสนบาทนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยกริ้งมาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ โทรโทรหาเฮียไพวันได้เลยนะครับแล้วก็ตกแต่ง ให้ลูกค้าประมาณสามสิบห้าวันนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้าวันนะครับ เนี่ยรั้วถ้าเสร็จนี่น่าจะสวยมากเลยนะครับเพราะว่ามันต้องรับกับประตูสแตนเลส ต้องรับกับประตูสแตนเลสแต่ รั้วนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหัวเสาติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมให้มองอีกมุมหนึ่งนะครับ มองอีกมุมหนึ่ง ชื่อ ถนนก็กว้างนะครับรถขับสวนกันได้สบายๆเลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นบ้าน บ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับซึ่งบ้านหลังนี้มีพื้นที่ ค่อนข้างเยอะมากเลยน่าจะสองร้อยกว่าตารางวานะครับ ตรงนั้นนะ เป็นที่ดินเปล่านะครับ สามารถจอดรถตลอดแนวได้เลยนะครับเวลามีแขกมาเพื่อนมานะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ ตรงนั้นตรงปากซอยนะครับซอยห้าสิบหกปากซอยห้าสิบหกนะครับ ก็ฝากบ้านเดี่ยวหลังนี้ด้วยนะครับหมู่บ้านวรารมณ์เฟสสองซอยห้าสิบหกนะครับ เนื้อที่ห้าสิบสองตารางวาสี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ห้องโถงกว้างห้องน้ำใหญ่ ห้องครัวก็ใหญ่นะครับ ฝากด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ